ด้วยนะครับอยู่กับผมนะคะกับปัดวันนี้เราจะมาเล่นแบบ คือวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว map Ninja Tycoon นะครับก็คือ map นารูโตะ ที่แบบนี้ก็เก่ามากเลยนะคะทุกคน นี่แบบนี้นะครับคือเก่ามากแล้วเราก็จะเข้าไปเล่นกันเลยไปตัดตอนนี้เราเข้าไปกันเลยนะครับ มาพอเข้ามาแล้วหน้าปกก็เป็นอย่างนี้นะครับผมชอบมากเลยแบบนี้ ก็หนุกดีนะครับ กดเล่นเลยกด play กด play กดเล่น เอ่อเอาเป็นเอ่อเอ่อ หมู่บ้านอะไรดี เอาหมู่บ้านเอาหมู่บ้านนี้ เอาไปแล้วเหรอ อันนี้ เอา อันนี้เอาไปแล้วแล้วเอา อันนี้ยังไม่เอาไป มา แม่นี้ก็เลย นี่ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน <laughs> ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ มีสองตัวฮะ มีอยู่สองตัว นี่ฉันอยากจะค่อยแปลงร่างทีหลังค่อยแปลงร่างทีหลังทุกคน แล้วค่อยแปลงร่างทีหลัง ปกติผมจะซื้อซื้อของกันเลยนะแต่ว่ารอบนี้ผม ยังนะครับ ผมรอบนี้ผมจะอัปเกรดบ้านก่อนค่อย เสร็จแล้วเจ้า อย่างว่าอ่ะ ผมก็จะไปแวะช้อปปิ้งกันหน่อย แล้วก็จะไปแวะอันนี้กันหน่อยนะครับ ว่า ว่า skill อันนี้กี่บาทเอ๊ะเดี๋ยว อันนี้หนึ่งอันของ อันนี้ไม่ต้องจำเป็นหรอกอันนี้ไม่จำเป็นหรอก เราแปลงร่างแค่ตัวเดียวก็พอ เราแปลงร่างเป็นแค่ตัวเดียวก็พอ นะครับทุกคนขอแปลงร่างเป็นแค่ตัวเดียวก็พอ เป็นตัว แบบว่า มันก็ไม่ค่อยอลังการอะไรขนาดนั้นเลยเอาตัวนี้ไงนี่ตัวนี้ เราแปลงร่างเป็นแค่ตัวนี้ดีกว่าฮะ ตัวนี้มันถูกปะ ยี่สิบหก Robux เองอ่ะ ยี่สิบหก Robux เองนี่ สรุปก็เฟี้ยวอยู่นะ อืมเอางี้ เราแค่ ผมกะว่าผมจะซื้อแค่สองอันนี้ก็พอหรือมั้ง โอเคไป ไปฟาร์มมาต่อ ซื้อหนึ่งพันก่อนตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เออว่าอย่างนี้ มาแล้วอ๋อเดี๋ยวเผื่อแป๊บเดียวได้เงินเป็นพันเลยเหรอ ยังดีกว่ายังยังยังไปก็ได้ ไปไปจะต่อ ชอบ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ก็ยังพอไหวยังชอบเลย ว้าว ตัวนี้วิ่งเร็วนะคะทุกคนตัวนี้วิ่งเร็ว เห็นไหมไม่เร็วกว่าคนปกติเยอะเลย วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก นี่นี่ดูดูดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามวิเออสิบสามวิก็ก็ นานอยู่แล้วแต่ยังนั้นก็ยังวิ่งเร็วกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้ฮะ
What would you do if you had two
สามพัน นะ ไปดูสิ สามพันนี่คืออะไรไปดู
hardest biggest Sorry, this never happened. Happens. Imagination you
ไปกันเธอได้กันเท่าไหร่ อีกไม่นานก็จะได้สามวันแล้ว แล้วก็จะปองวันแล้ว ก็ โอเค โอเค อ่าพี่บีมเข้ามาเหรอ พี่บีมรู้อ๋อไม่ใช่โทษฮะโทษครับผิดคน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  ผิดคนนี่มามาผิดคนมาใส่เดียวครับใส่เดียวครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมามามาตายหมดตายหมด เอา ไม่ดอกเงินให้ มันต้องไปตรงตรงนะถึงจะดอกเงินให้
ถึงแล้วเหรอ นอน นอนแล้ว ตัก
ประมาณหนึ่งหมื่นแล้ว ก็ถือว่าได้เงินน้อยอยู่ดี ชุบ ไม่เอาอะฮะ
ตรงนี้มันเย็นนะ แล้วนอนอย่างนี้มันเย็นดิ ทำแล้วมีข้าวผัดไหม
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ตุ๊ไอ้หมูสับ
ไม่รู้หรอก
ก็แม่ก็ทำข้าวผัด
เฮ้ย skill เดียวกับพี่ผมเลย skill เดียวกับพี่ผมเลยครับ เอ้ยเอ้ยตัวเดิมกลับมาล้างแค้นหน่อย เดี๋ยวก็ตาย ฮะ เท่าไหร่ ว้าว
อยู่ถ้ำสองคน
เดี๋ยวล่างซูเปอร์ไซย่ากูวิ่งเข้าไปแบบ
กินกันเองสองคน
เดี๋ยวซูเปอร์ไซย่าวัตเฮล จะบ้า จะบ้าครับซูเปอร์ไซย่าโอ้ยผมจะบ้า อ๋อขอบคุณเออเจ็บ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  ฮะเดี๋ยวได้ตาย มาเลย
มีใครเข้าเข้าถ้ำหลังรถยัง
มาเลยพวกมาเลยพวกโอ้ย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  โชคดีที่เราไม่
มีใครเข้าถ้ำหลังรถหรือยัง
ใช่ครับผมไม่ตาย นี่มีอันนี้ด้วย วิชาคำสาป นี่ของซาสึเกะของซาสึเกะก็ทำอะไรไม่ค่อยได้
ถ้าโบเข้าไม่ได้อะโบเข้านะจะจะติดพุงติดตูด
อ่าของซาสึเกะเขาค่อนข้างที่จะกากมาก งั้นผมไปเปลี่ยนตัวดีกว่า ของซาสึเกะคือผมไม่แนะนำนะ แบบ กากมากผมไม่ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะคะโอ้โหบัก ไม่แนะนำอ่ะ กากมากตัวนี้ โชคดีที่ผมมีตัวเก่งอยู่มาเลยมาเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้เก่ง
แอร์ก็นานแล้วไงไม่รู้มันเย็นอยู่
ต่อยเร็วต่อยเร็วอยู่
ปิดแอร์แต่หกโมงแล้ว
ต่อยเร็วอยู่ค่ะ
ค่อยมาเปิดตอนนอนอีกชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ปิด
ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชวิ่งค่าอ้าวตาย อืม ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรบ้างหรอกผมแค่
ถึงสระแก้ว
จะเก็บเงินเอาไปรีวิว คิวต่อไป
อ้าวเหรอ
ก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะหลักหมื่นหรอมั้ง
ออกเส้นนั้นเหรอ ก็ว่าอย่างไม่ออกถึงสระแก้ว
ไปร้านค้า เอ๊ะ ว้าว
ติดอยู่แล้วกรุงเทพตอนนี้
อ๋อเนี่ย เอ้ย เอ้ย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  เออว่าใจ ตรง นี่นี่นี่เสร็จเสร็จเสร็จนี่ใกล้ได้แล้ว
ถ้าเกิดไปกรุงเทพกว่าจะไปถึงอยุธยานาน
นี่ครับนี่ได้ skill แล้ว แล้ว skill ของซาสึเกะเดี๋ยวผมมารีวิวคลิปหน้านะครับแล้วผมก็จะเอาไป พี วี พี ด้วย พี วี พี ผมจะเอาไป พี วี พี กับบอทกันนะ ก็บอทผมก็จะเอาเป็นเอ่อ
เห็นแกทำเนื้ออะไรอยู่
ตัว ตัวตัวกากสุดนะเพราะว่า ไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เก่งอะไรนักนะครับ อืม
แต่ไอไอหมูหมูสับนี่ของเราทำกะเพราใช่ไหม
เรียกว่าโปซ่าซุปเปอร์เซีย ซุปเปอร์เซียมาเลยครับมาเลยมาเลยอันนี้จะเป็นการต่อยรัวๆครับทุกคน
กุ้ง เอาเอาปลาเอาปลาเอาปลาแซลมอนไป
ปึ้ง
ไปนึ่งไปย่างไปทอดเกลือให้ยาย
นี่ก็ง่ายๆนะคะทุกคน ก็เอาง่ายมากเลยตัวนี้สูงง่าย เราไปดูลองไปดูตัวต่อไปไหม ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ความตั้งตรง โอ๊ย ตายเอาใหม่นะเพราะเมื่อกี้เลือดผม
ระวังตำรวจด่านะ
เลือดผมจะหมดนะคะทุกคนเอาใหม่
ใช่ ไปพรุ่งนี้ระวังตำรวจด่านะตำรวจเยอะนะ
เพราะเมื่อกี้เลือดผมจะหมดเอาใหม่เมื่อกี้เพราะว่าเลือดเมื่อกี้เลือดผมจะหมดเอาใหม่
ไปเหนือ ไปเหนือ ไปเหนืออย่าอย่าพูดเขมรนะด่าเยอะนะ
มามามา
ด่านทางเหนือเลย
โอ้ยลืมปิดเพลงว่ะไม่เป็นไร มา มาเลยมาเลย
ไอ้พูดเขมรก็พูดพม่าก็ได้
มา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 
โดนเลยนะ
อ้อ
ด่านแถบเหนือ
เออ
โดน
โอเค ตัวนี้ก็แพ้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่าซาสึกิ นะครับก็ เอ่อ จะทำยังไงให้เห็นตัวเองตัว
สวัสดีโคตาโล
จะทำยังไงให้เห็นตัวเองดิอ่ะ
เท่าไหร่ก็ว่ามา
หยุดหยุดครับหยุดครับอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
แต่ว่าก็ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ามา
อันนั้นเขาพูดเล่นกันนะครับเขาเป็นคนไทยแท้ ผมเป็นลูกเขานะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมของผมเขาเป็นลูกเขานะครับ
ก็บอกเขาให้จ้างเป็นเดือนเลย
เออนะ เดี๋ยวค่อยล้างเอามันมา
นะจ้างเป็นเดือนเลยไม่มีงานก็ได้ได้เงินแล้ว
เอาแทน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
จ้างเป็นเดือน
แต่ความอยากยาก
นะครับบ๊ายบาย ฮะ กินนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออเออ นี่นี่นี่ บาย